กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวกานสินี โอภาสรังสรรค์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ดิฉันมีข้อหารือในพื้นที่กับท่านประธานค่ะ เรื่องแรก เรื่องแก้ไขปัญหาการจราจรพื้นที่แยกท่ากูบตาปาน สืบเนื่องจากทางหลวงหมายเลข สี่สองศูนย์ กับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง แยกท่ากูบ และจุดตัดถนนเทศบาลแยกตาปาน เป็นจุดทางแยกที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นแนวเส้นทางการขนส่งสินค้า และยังเป็นทางแยกแบบสัญญาณไฟจราจร ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปรับปรุงทางแยกเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านการจราจร ซึ่งติดขัดเป็นอย่างมากในชั่วโมงเร่งด่วนและช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆ ทั้งนี้เพื่อเกิดความสะดวกรวดเร็วในการคมนาคม และยังเป็นการสนับสนุนการพัฒนาและการขยายตัวของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกทางหนึ่งด้วย จึงขอนำเรียนปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหา ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วน เรื่องที่สอง เรื่องการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำคลองร้อยสายอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีดังที่ได้รับทราบกันด้วยทั่วไปแล้วว่าน้ำเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต และการดำเนินกิจกรรมทางการทางการเศรษฐกิจ ดังนั้นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน จึงเป็นวาระหนึ่งที่สำคัญทั้งในระดับประเทศและระดับโลก โดยกระทรวงมหาดไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้ร่วมลงนามประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับโครงการสหประชาชาติประจำประเทศไทย ยู เอ็น เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามแนวทาง เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญาเพื่อประเทศที่ยั่งยืน คลองร้อยสายเป็นชื่อเรียกของลำน้ำที่แตกแขนงไปจากแม่น้ำตาปีในพื้นที่ หก ตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แก่ บางใบไม้ บางชนะ คลองฉนาก บางไทร คลองน้อย และบางโพ ที่มีประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและทำสวน แต่ปัจจุบันสภาพของคลองดังกล่าวตื้นเขิน เรือประมงไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ประกอบกับมีวัชพืชสิ่งปฏิกูลขวางกั้น จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาลำคลองเหล่านี้ ให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพอกับความต้องการและมีสภาพคล่องในการสัญจรของเรือประมง และประชาชนที่ใช้เรือในการเดินทางรวมตลอดถึงขนส่งพืชผลทางการเกษตร และผลผลิตอื่นๆ จึงกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยหรือหน่วยงานใดๆที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณาสนับสนุนงบประมาณโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำคลองร้อยสายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีต่อไป ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้โอกาสดิฉันได้ใช้สภาแห่งนี้เพื่อส่งผ่านความเดือดร้อนกับขอบพระคุณค่ะ